นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีมือนี้แม่นมือดีปีนี้แม่นปีเฮาปูพระเจ้าให้คอยกุนควาลา กาวา มือนี้วันนี้วันนี้หมอสั่งให้ได้เข้าห่วงนา กาวามือนี้หมอสั่งนาได้เข้าห่วงก่อนกาวามือนี้วันนี้เอาบ่าวขึ้นเฮือนสาวกาวามือนี้วันนี้ฟ้า ดาวให้มาแพ้ กะว่ามือนี้วันนี้เอาสร้างเข้ามาห้องกะว่ามือนี้วันนี้ท้าวบุญเฮืองขึ้นปราสาทกะว่ามือนี้วันนี้ผู้ฉลาดเขาฟังธรรมกะว่ามือนี้วันนี้ผู้เป็นเจ้าได้เงินแสนกะว่ามือนี้วันนี้ท้าวผู้ให้ปลูกแต่งหน่วยงามกะว่ามือนี้วันนี้ เศรษฐีเขาเบิกเงินคำกะว่ามือนี้วันนี้ สีสีมือนี้แม่นมือดีว่าดีที่อุมาตโช ตกใบนี้แม่นตกไม่เจอขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วขุนนางดาตกแต่งแล้วจึงย่อมาชยัลตุภาวังชัยมังคา ลังกาสาโอกาสาถึงฤดูกาลเดือนห้าฟ้าห้องหำเดือนหกฝนตกฟ้าหำห้องฝนน้องหลังลงมา ชาวนาจึงหาพระแลนหวานดามคมบางเชลไม่ แบกใส่ป่ามาละไพนาฟันพะเนียงไทยนาถึงแค่หาไว้ใต้ลางฝูงหมูสร้างเขาจึงมาดูไม่ทางไทยใหญ่ไปพาเนียงนานำเอามาด่าแต่งแล้ว เปลไทยแก้วเกิดคู่มาแบกไปไทยหน้าไปแอกมีทั้งแอกอ่างอผาดข้อความเชื่อกอไทยของเพื่อความแห้งถือดินแข็งเพื่อหักไม้ไทยลวดไว้หลายว่าคายายไปทั่วให้วันเก่าใส่ในตมพระบรมตกแต่หากออกเป็นแบงใบพร้อมกันไปลกออกหาตอกไม่เกี่ยวปิดปาดตะเลียวไปเสียเขาจึงเอาไปตั้งไว้เป็นซุ้ม ชุมนุมกันเหลือไว้หลายเดียรดาษคาดไว้แล้วเอากลับมาดำปักใส่ตมถมใส่ผงเกลือจึงได้หลายต้นดำหันไปหันหลังไปหันหลังมาตามภาษาไทยหน้าและไทยนอ ก ดำขอกและดำกลาง ดำเหินนานก็ได้จึงได้หลายตน หลายมือพันเขาจึงใบปง เขียวขจีหอมห่วงเฮา ลมฟัดเจ้าอยู่ไปมาทารกาหมู่เด็กน้อย ไปคอยเฝ้าเจ้าและเย็นฝูงนกเต็ลนกจิบนกจาบ อย่าได้มาคาบจิกกิน และในดินและในน้ำกำนอกและดอนกลางหมู่กวางฟานอย่าได้มาใกล้กิน ฮอดมื้อได้พอประมาณ เจ้าจึงมาท้องแก่แผ่ออกได้ไปเป็นห่วงถึงเดือน 12 เจ้าจึงเหลืองอโกกเหี่ยว เขาเกี่ยวเจ้าตากไว้สู่ไฮ่สู่เขา 2-3 วันจึงกู้เจ้าแล้ว เขาเหล่าแก้วเขาจึงหาบเจ้าไปมา ห่วมในลานเหมือนก่อขาดฮอดมือฮอดแสน ดีเขาจึงมางเจ้าลี้ลงมาคอนอสัลเขากะตีค้อนเฮากะฟาด เขาจึงเอาเจ้าตั้งไว้ในลานดูสะพาดเดียรดาษเลือหลาย บางพองเอาความมาเหยียบย่ำ ย่ำแล้วผงตุลีกว่าไงเวียนไปบนไสศิวา เวียนไปเบื้องขวาสีซ้ายมือเบื้องซ้ายถือเชือกควายมา เบื้องขวาถือขอขี้ตีเตะและต่อย ตีข่อยและตีแห้ง ตีปักปักตีแปกแปกหยิกแหลกแล้วจึงเอาควายออก เขาจึงเอาน้ำกอกและน้ำไผ่มากวาดฝ้ายเมืองมุล อันเสียแล้วจึงบอกเมียแก้วแก่นให้เฝ้าและหาเหล้าดองยา หาลุงตาและพี่น้องเอาใส่กองกองขึ้นไปเป็นกอง แล้วจึงปองไปศิลาและเมียงหมาก มีทั้งตองอ่อนและตองเขียว ย้อนคุณเฟียวอันงามอ่อนกระจรจันกูหอม ตามภาษาของชาวโลกมีทั้งต้มไก่โอกบรบัว สามสมควรปูอาดขอดีพาดกันลาว ปลายแหลมลาวยาวสาดลาดมีทั้งเสื้อผ้าอาดขาวดี มีทั้งทองเทียนสีตีไต มีทั้งฝ้ายอ่อนไว้มงคล มีทั้งบายศรีตั้งไว้สวยรวย เดียรดาษขึ้นไขว้เกลือตาแล้วหน้างัวปากไว้สีเจดเหล่า ดูแลองอาจจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งสูตรขวัญว่าสี สีมื้อนี้แม่นมื้อมันในมา เหมือนหินผาแอลให้เจ้ามันแก่นปานผา จวงผาจันให้เจ้ามันเหมือนผาหลวงไกรลาส ให้เจ้ามันปานอากาศและตาเวลาว่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ ย นางข้าวเจ้าและข้าวเหนียว ต้นเขียวๆ และข้าวกำ ก็ให้โมสามื้อนี้วันนี้ ต้นตำตำข้าวหมากเขือก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ฮวงเฟือข้าวป่องแอว ใสดังแก้วข้าวและแข้วงู ใสกะพร้อมเหนียวดี ฮวงฮีข้าวอัวน้อย ฮวงแง้วหอยนั่นข้าวขี้ควายเมฆรวยรวย นั่นละข้าวงวงช้างเม็ดโค้งคาง นั่นข้าวลาดเทียน ลาดเฟียน นั่นข้าวหมากแง เขาจึงแบ่งไว้ให้หมู่ทั้งไกลให้มาสามมื้อนี้วันนี้ เอาแต่ข้าวกระเจอฮวงหน่วย อุยลุยนั่นข้าวคอแดง เม็ดแดงนั่นคือเลือดแหด เม็ดแลบ นั่นข้าวเมียงเป็ด เม็ดที่ข้าวหมากกอก เม็ดหมอก นั่นแม่นข้าวมาหอม นั่นนัวข้าวปาดสะพาดพร้อมแม่นข้าวหมากโพ หอมพะโล้หวางช้างสุกเต็มไห ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ให้เจ้ามาจากมักคนลาย ให้เจ้ามาจากปากควายโตเขายอง ให้เจ้ามาจากปากช้างตัวงางง ให้เจ้ามาจากปากโอ่งและกระต่าย ให้เจ้ามาจากปากช้างตัวงาตัน ให้เจ้ามาจากปากหมูสั้นและหมูคาบ ให้เจ้ามาจากปากนกจิบและนกจาบ ควบเจ้าคว้าบินบน ให้เจ้ามาจากปากนกเขาเขียวคาบ เจ้าไปจับเงี้ยวและไปผมก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ให้เจ้ามาเยียและเต็มเล้า ให้เจ้าอยู่สวัสดีกิน 10 ปีอย่าได้บก จก 10 ปีอย่าได้ลง ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ให้เจ้ามาจากหม่องคอโตแดง ให้เจ้ามาจากปีกแมงแข้งตัวปีกอา กะจะขาดกระบุงแดง คันเหล่าแทงหักบ่คาบา ขวัญเจ้าอย่าได้ตกใจเน้อนางเน้อ ต้นอ้อยไอ้ลำทอขาก็ได้มาแล้วนี่แล้ว อ้อยตาปลาลำทอแข้งก็ได้มานี่แล้ว ตันข้าวแกงใส่ผ้าขวาก็ได้มาแล้วนี่แล้ว มีทั้งพลูพันและหมากอ้อ มีทั้งกระจอจันคูหอมงามตามภาษาโลก มีทั้งไก่ผูกอกโตทอลูกยุง มีทั้งไก่ตัวเมียต่อทอหันฟ้า มีทั้งเผือกหัวสั้น มีทั้งมันหัวซอง พวกพี่น้องแว่นหลาย ฝูงตายายมวลมาก ว่ามาเยอะขวัญ ย ให้เจ้าอยู่เล่าแผ่นสนองเฟือง เจกเออซื้อเจ้าอย่าได้แซวแก้วเออซื้อเจ้าอย่าได้เตือเต็กน้อยเรือตักไปขายเจ้าอย่าได้เครียด ยังมาเบียดเจ้าอย่าได้โมโหคนพะโลเอาเจ้าเราก็อย่าได้ทวงเจ้าจงหัวหมู่โลกาเลี้ยงสัตว์สาลายซ้ำจงใจคำศาสนาให้ธรรมาเฮืองหุงแจงเป็นไต่แต่งเติมตามไฟให้สัตว์ดำเนินไปทางอันชอบประกอบด้วยสุจริตธรรมตามคำสอนพระบาทเลี้ยงหมูอาสังฆคุณให้คำจุนมุลมูโลบริโภคเจ้าสวัสดีเพื่อตักเจ้าไปตำยาได้ยาสักกะละเจ้าอย่าฟังเทใส่กระดงเจ้าอย่าได้ปังปิลนีให้เจ้าดึงกันมาเหมือนดังฟ้าสาดให้เจ้ากวาดกันมาคือก้าวสาวนุ่มให้เจ้าตุ้มกันมาคือตุ้มเงินเลี้ยงเม็ดเนื้อตักไปทางคำเศร้าเรือลาย เม็ดหนึ่งตากไปซื้อควายโตเขาย่องเม็ดหนึ่งตากไปซื้อของเก้ากำเม็ดหนึ่งตากไปซื้อคำได้90,000เม็ดหนึ่งตากไปซื้อกาให้ได้เขาหมื่นเยียเม็ดหนึ่งตากเอาผู้เฒ่าให้เล่าขายของว่ามาเยอะควัน เพิ่นตักใส่ยาได้บิลนี้เพิ่นตักไปสีเจ้าอย่าได้ตื่นเต้นข้าวเหนียวให้มาเราอยู่ข้าวเหนียวองอาจข้าวเจ้าให้มาอยู่ลาดเหยียคำเขาตักต่ำไปใส่เหล่าเจ้าอย่าได้ปล่อยหมู่เด็กน้อยเหยียบยี่เฟืองเจ้าอย่าเครื่องคำเกียรติเขาเอาเจ้าแลกสีเสียดและปูนปลูแลกปลาทูและเสื้อผ้าเจ้าก็อย่าได้เครื่องหมู่เจ้าเกณฑ์เมืองเก็บเข้าช้างหลวงไปซอยซาดก็ใหญ่ได้ตื่นทวงเจ้าขวงปวงน้ำหวยเบอร์สารเพอเอาเจ้าขายเล่นเลขก็อย่าได้หอนอย่าให้เจ้าเต็มดีดังเก่าอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกิดว่าสาปกำลังยังบริบูรณ์ดีคือเก่า อาคาจามาโพชนังพี่ช่างมามาหาทยังชยตุภวังชยมังคลังชยมามุงคุลอุอามุมามุลมาสวา นา
ว่าสิบอกไม่ออกมาเด้อขวัญเอ้ยอยู่มันก็ยังสิสู้ขวัญผัวเมียเนี่ย สิหัวขวัญ
อ้าวเสร็จสิ้นเนาะในเบื้องต้น เอาตัวแทนโยมเบื้องต้น ไฟอยู่ได้ใกล้ได้เด็ดเลยบัดนี้ได้เท่าใดก็เป็นของสุขเจ้าเด็ดแล้วก็ผูกแขนเลย และส่งตัวแทนมานิโยมมานั่งต่อหน้าพระถวาย นะ
ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มานี่มาไฟผูกแขน
เด็ดขาดบ่เด็ดขาดบ่
ย่านมันบ่เคยเห็น
อันเด็ดบ่ขาดก็บ่ต้องเอาเด้อ ไอ้เด็ดบ่ขาดก็ต้องเอา
อันนี้เด้ ดึงมา
เด็ดบ่ขาดก็ต้องเอาดอก
อันอาจารย์กดให้ได้เจ้าค่ะ
โอ้
เด็ดบ่ขาดก็ต้องเอา
เอาหัวมุมนั่นมากันดีจ้ะอาจารย์ ไปใส่ลง
อ้าวตัวแทนมาลุกเลยมาทุกท่านใครบ้างต่อหน้าพระมา ใครอยากตักเอาบุญมา มานี้สีท่านมาถวายครูบาอาจารย์ผู้สวดพุทธาภิเษกมาเข้าต่อหน้าพระก่อนนะพร้อมกันนะ มาให้ครบเร็วไล่มาไล่มาเรื่อยมาเลยลุกมาเลย ทุกท่านทุกท่านเดี๋ยวไปนั่งรอเลยสีท่านนั้นมา มาเร็วมาเร็วมาถวายกับมือเลยเร็วลุกมาเลยลุกมาเลยอย่าเพิ่งยากเพิ่งยาก
มามา ใจเย็นลูกมามามา
ได้แล้วได้แล้ว
มาอีกสองมาอีกสองค่ะ มาแม่มอบมานี่มา
เจ็ดเดียวไง
2 3 4 5 6 เหลืออีก 6 มาเหลืออีก6มาไปนั่นที่ไปนั่นที่มานี่6เร็ว1
เข้าทางไหน
2เหลืออีก4มา มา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 ต่อหน้าพระมาเร็ว มามามาเหลืออีก4เหลืออีก4มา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  มามาเร็วมามา มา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 
นี่ล่ะซุ่มมือใบเจ็บเป็นเหมือนซุ่มนี่ก็ได้สิไปนอนอยู่วัดเฮานี่ล่ะนี่ก็ได้จังขึ้นมาจัง เนี่ย อืม โอ้
สี่ลูก ยื่นซองไป ส่งไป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  เอาเด้อขอตีข้องถวายเลยเด้อ เอาตีข้องถวายเลย ไม่ตีข้องกัน
เอาองค์ละซองซองละคนคนละซอง ข้าวคนละสอบ แก่ไป สัญญาณ
เอาพร้อมเด้อเสียงฆ้องดังขึ้นถวายแล้วเด้อโยมภาษาทุกพร้อมกันเด้อผู้ใดมาเด้อพร้อม ถวาย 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 สาธุพร้อมกัน อ้าว รับพร รับพรแล้วก็สิทธิ์น้ำมนต์ เปิ้น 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 ว่างว่าเปิ้น มาถือขันน้ำมนต์มา เอาตำรวจนี่แหละถือจังขัง มา มา ใส่เกิบรถ ใส่เกิบรถ เสด็จยางลงไปล่างอยู่ เออ เอา มา เออ นี่ เอา นิมนต์อาจารย์พระครูเขาหน่อย เอาให้เปียกเลยเด้อ ไผบ่อาบน้ำหลายคนได้ยินข่าว ถือขันน้ำมนต์ให้อาจารย์พระครู ใส่ตำรวจมันตั้งขังด้วย ต่อไปผู้ใดหลบซ้ายหลบขวาเจอตำรวจให้หลุดปุ๊บ บ่มีถูกจับนะ รับพรเด้อ ยะถา วาริวหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ชะยันโต โพ
ธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวาน ละภันตัตเถ ปทักขิเณ
สัพเพพุท
ธา บาลปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส
ผู้ใดบ่ทันได้น้ำมนต์อย่าฟ้าวเอามือลง ผู้ใดได้รับน้ำมนต์แล้วกราบพระ กราบ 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 ในช่วงกำลังคลาย ผ่อนคลายหรือรีแลกซ์ กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ ตามอัธยาศัย น้ำปานะปรมัตถ์ยังอยู่นะครับ ขอแรงผู้ยกธรรมาสน์มา มาตั้งธรรมาสน์เทศน์ต่อเลยเด้ นักเทศน์วันนี้ ตอนนี้มาแล้วนะ ที่เหลือนิมนต์ฉันน้ำปานะก่อนเด้อ มาแต่วัดใต้เฮา ฉันปรมัตถ์น้ำปานะ ผู้ใดบ่ทันได้น้ำมนต์ห้ามมือลงเด้อ ตามกติกา <laughs> โจ๊ก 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 มีคนยกธรรมาสน์ช่วยไหม ไปเอาธรรมาสน์อยู่ข้างใน ธรรมาสน์หวายเด้อ ธรรมาสน์หวาย ขอธรรมาสน์หวาย ผ้าคลุมอยู่หั่นละ นิมนต์ครูบาอาจารย์พักผ่อนนะครับ รูปแรกจะแสดงธรรม กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีรพร เจ้าคณะอำเภอภูเรือนะครับ รูปที่สอง พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับ รูปที่สาม กราบนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูปริยัติพัทรพร <laughs> เอิ้นชื่ออ้ายเจ้าของก็บ่ถืก ว่าเป็นหยังได้ตบ ลิ้นแข็ง <laughs> สงสัยเมื่อยแต่เว็นมั้ง ใส่เสียงหลายโพด มาตั้งนี้เลย พรุ่งนี้นิมนต์ฉัน โอ้ อาจารย์พระครูก็เปียกน้ำ ซิดใส่ลูกน้องพร้อม ซิดใส่เจ้าของนำ โอ้ ลงทุนคักเว้ยอาจารย์พระครู นิมนต์ฉันเช้าเด้อข้าน้อย มื้ออื่นครับผม บิณฑบาตนำกัน แซ่บๆ นิมนต์เข้าใต้ถุนกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ฉันน้ำปานะนะครับ ที่ครูบาอาจารย์มาใหม่นะครับ กราบนิมนต์เลยนะครับ โยมดม โอ้ ใส่แรงงานพระแต่ว่า โยมดมเบิ่งฝ้ายผูกแขนเจ้าของดูหอมบ่ คันบ่หอมนี่ปอบเห็นเห็น ชื่อสิบ่เป็นดอกเด้อ ในช่วงนี้ญาติโยมท่านไหนจะไปห้องน้ำครับผม อาจารย์พระครูครับ พรุ่งนี้นิมนต์นะครับ ทุกรูป เห็นหน้าบ่ ตั้งบ่นั่น มา อีแม่ ที่ซอยหยังข่อยก็มา อันนี้ก็แม่ครัว อันนี้ก็ดีเจนะ แม่ฟ้าโนนงาม เสียงดีดี เสียงเพลงลอยลิ้วลับลิ้วเลาะลองละละละ โอ้เนี่ย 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 โอ้ บ่แม่นดอก คนละอันบ่ โอ้ เออ น้องปอยติ เอาน้องฟ้าก็ร้องบ่ได้ติ น้องฟ้า <laughs> น้องตีนี่ร้องได้บ่ น้องตีเนี่ย <laughs> เสียงจากแม่ครัว เออ เสียงดี โยม ผู้ใดสิไปช่วงนี้ไปเข้าห้องน้ำข้างหลัง ไปเยี่ยมห้องน้ำใหม่ให้แน่ เข้านี่ใกล้ๆ เด้อ คันผู้เฒ่าไปเข้าข้างหลัง ผู้อายุ 40 ปีลงมาให้ไปเข้านี่ ทรมานผู้เฒ่าจักหน่อย เบิ่งของดีอยู่ข้างหลัง แล้วก็อาหารไม่มีให้กิน โอ้ <laughs> คนท่านได้คุยก็เป็นกลัวอยู่ มีบ่ <laughs> กันไม่มีใครหนักกระตาเนี่ย อาหารนะโยมนะ เข้าไปตรงนี้ก็เบาๆ แล้วก็ตักทานเลยนะ ไม่ต้องอายเด้อ ไม่ต้องอาย เนี่ย แล้วโรงครัวอยู่ข้างหลัง ต่อไปสิแบ่งสัดส่วนฟังเทศน์ฟังธรรมต่างหาก โยม ขันตรงนี้นะ ถ้าลุกมาร่วมทำบุญกับครูบาอาจารย์ อาตมาจะบอกเบื้องต้นก่อน ห้ามเสียงดัง ค่อยๆ ลุกมาแล้วก็ใครจะมาวาง วางก่อน วางหลังก็ได้ แต่ว่าอาตมาก็ไม่อยากให้วางหลัง หรือวางในขณะที่ท่านเทศน์ เพราะว่ามันทำรบกวนองค์เทศน์นะ ตอนนี้ใครจะร่วมบูชาธรรมเอามาวางตรงนี้เลยนะ อันนี้สำหรับกัณฑ์แรกอาจารย์พระครูศรีธีรพร โยมคนไหนจะมาร่วมทำบุญสร้างศาลากับท่าน มาวางตรงนี้เลยโยมนะ เนี่ยใส่ขันเลยมาตรงนี้เลยน้อม แล้วก็เดี๋ยวเสร็จสรรพอาตมาจะนิมนต์อาจารย์ท่านขึ้นสู่ธรรมาสน์ ถ้าลุกตอนนั้นอาตมาเห็นโยมแล้ว มันจะอรรถรสในการฟังธรรมนะ มันไม่เพราะ มันไม่นั่นเท่าไหร่นัก ก็มาวางเลยโยม ใครได้ร่วมทำบุญก็แปลว่าได้สร้างอาคารลานธรรมใหญ่ของวัดวารีสาร กับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูนะ ศรีธีรพร ที่อำเภอภูเรือนะ บ้านปะบ่า เอามาวางตอนนี้เลยโยม เอาช่วงนี้เลยนะ มาเลยมา มี 100 ใส่ 100 มีน้อยใส่น้อย มีมากก็คิดดีๆ นะ ศรัทธาตรงไหนให้ทานตรงนั้นนะ ใครศรัทธาตรงไหนก็ให้ทานตรงนั้นนะโยมนะ เข้าไปขันเลย หาตอนนี้เลย แล้วกลับไปนั่งที่เตรียมพร้อม ใครยังไม่ทานอาหารเจริญพรนะจ๊ะ นะ ทานอาหารแบบไม่ต้องเสียงดังไปเรื่อยๆ การเทศน์ก็จะไปเรื่อยๆ วันนี้ฟังเทศน์อย่างจุใจนะ สามกัณฑ์ใหญ่ๆ นะโยมนะ จะปล่อยให้โยมได้พักผ่อนอยู่หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโท ตอนเช้านะ เทศน์ ใครพลาดโอกาสในเช้าพรุ่งนี้ถือว่าผิดพลาดอย่างแรง ค่ำคืนนี้สามกัณฑ์ใหญ่ๆ นะ กัณฑ์แรกพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีรพร กัณฑ์ที่สองพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ กัณฑ์ที่สามพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์ ปิดท้ายรายการสามกัณฑ์ อาตมาก็เลยให้ญาติโยมได้ร่วมบุญ วันนี้ถือว่าพุทธาภิเษกนะโยมนะ ซ้อมเอาไว้แบบขมวด หรือว่าแบบสรุปนะ เวลาสวดเนี่ยทั้งคืนทั้งวันเลยนะ ม่วนบ่แม่พันธุ์ แม่ยอด ม่วนบ่ ยายกิต สิพาพุทธาภิเษกสอดแก้งอยู่ได้บ่จั่งซี้ เพิ่นสิมาสวด เด้อ ปีนี้อย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อ แม่วัดแม่วาทั้งหลาย สิพาพุทธาภิเษกนะ ฉลองวัดเราหนึ่งได้โฉนดมาเรายังไม่ฉลองนะ สองครบ 100 ปี 107 ปี 115 ปียังไม่ฉลอง สามหลายๆ อย่างกับวัฒนฉลอง เอาทีเดียวแบบพุทธาภิเษกใหญ่เลยนะ จะมีครูบาอาจารย์มาสลับเทศน์ในพุทธาภิเษก บั้นต้นเทศน์ จบบั้นกลางเทศน์ จบบั้นปลายเทศน์ สลับกันจนสว่าง จะกำหนดอีกทีนะ วันไหนก็ ถ้าใครยังมาไม่ทันทีหลังนะโยม ร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูศรีธีรพร ให้ค่อยๆ มา กติกาห้ามมีเสียงแก้งแรงติงลิง ร่วมสร้างอาคารลานธรรมกับท่านพระอาจารย์นะ ณ ช่วงโอกาสต่อไปนี้ ได้เวลาของการฟังธรรมแล้ว ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายเตรียมพร้อมนะ นั่งที่ให้เรียบร้อย เสียงอย่าดังนะโยมนะ ที่ทานอาหารเข้าห้องน้ำเสียงค่อยๆ นะ คุยกันครับ คือมันอีแม่ อันหยังก็เทพธิดากระซิบอยู่ประเทศพม่า เขาเรียกว่าพราย เทพธิดากระซิบ เสียงเบาๆ เด้อ เข้าทางพี้เด้ออีแม่เด้อ เข้าอาหารทางนี้ ช้าๆ ตักใส่ขัน หย่ำไปนำ พิจารณาฟังเทศน์ไปพร้อม และเข้าห้องน้ำ ฝั่งบางคนมาเห็นใจยังไม่ทานอาหารเลย ฝั่งนี้เด้อโยมเด้อ อาหารเด้อ ห้องน้ำอยู่ข้างในก็มี อยู่ตรงนี้ก็มี มีไฟให้ตลอดเส้นทาง บัดนี้ได้เวลาแล้ว กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูศรีธีรพร เจ้าคณะอำเภอภูเรือ วัดวารีสาร ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อจะประกาศธรรมสืบต่อไป กราบนิมนต์ครับ